สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้วแม่ค้ามาแล้วจ้า <coughs> โทษ กินน้ำมากวันนี้ กินน้ำมะพร้าวด้วย กินน้ำเย็นด้วย นี่ค่ะ เริ่มขายแล้วอันนี้ เท่าไหร่นะ ร้อยกว่าน่ะ ร้อยสิบลูก ร้อยสิบลูกร้อยสิบห้าแต่พี่ชื่นพี่ชื่นคิดไปแค่ร้อยเดียว กะว่าจะเอาสักแปดร้อยหนึ่ง <laughs> ร้อยละแปดร้อย ไม่รู้ไม่รู้จะได้เปล่านะทำมะพร้าวตอนนี้ คือมันมันราคามันก็ไม่ตกหรอกนะแต่ว่าคนขายเยอะนะ คนไม่รู้จะทำอะไรก็ออกมาค้าขายกันใช่ไหมก็มะพร้าว คือเรา เราไม่ได้ออกขายตลาดใหญ่นะขายแต่ ที่ที่เราต้องจองไว้ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้มันมะพร้าวจะเต็มสวนหมดอะค่ะทั้งมะพร้าวแกงมะพร้าวน้ำหอม มีของกินเยอะแยะค่ะได้กล้วยมาได้กล้วยมาสามเครือ เดี๋ยวพี่ชื่นเอาไปอย่างเงี้ยนะคะ กล้วยลูกอ้วนๆแล้วก็จะมีมีกล้วยมีมะพร้าว แล้วก็จะมี มีมะกอมีอะไรล่ะ <laughs> ผักตามบ้านตามเมืองเรานี่แหละมะกอแล้วก็เออมะพร้าวดำเนิน นี่แหละยังพี่ชื่นเตรียมใส่รถไว้แล้ววันวันนี้ต้อง ลุยพรุ่งนี้ลุย ลุยลุยลุยมะพร้าวมาแล้วจ้ามะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมจ้าสวนพี่ชื่นเองจ้ารับรองค่ะ หอมหวานอร่อยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหอมหวานอร่อยจ้าเชิญจ้าขายถูกๆจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีก็เหนื่อยขนมะพร้าวออกมาเหนื่อย